ฉันต้องการหมอที่ฝีมือดีอันดับหนึ่งของโรงพยาบาลนี้
ผมนายแพทย์หม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพดีพอหรือเปล่า
เจมส์ จิรายุจับคู่เบลล่ารานีครั้งแรกถ่ายทอดเรื่องราวความรักต่างชนชั้นของคุณชายหมอและนางสาวศรีสยามในสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์
ให้หายที่ข้องใจ
ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักก็เธอน่ะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินและพื้นน้ำรักฉันที่สุดจะบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันฉันไม่เชื่อใครฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครยามคิดยามทำเลยอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันข้างเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ ไม่ number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอและไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปให้บอกว่ารักเธอจากวันมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ Life I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ สวัสดีครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะเจมส์สวัสดีค่
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
เจมส์จิรายุตั้งศรีสุขนะครับ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นเพลงรักเมียที่สุดในโลก
โอ้ ครับผม
ทำไมเลือกเพลงนี้อะคะ
<laughs> มันน่ารักดีครับมันหวานแล้วก็เล่นกวนๆดี
ค่ะแม้เพลงนี้ก็ความยาวหนึ่งทีกว่านะคุณจ้อเราก็ดูเพลินไปเลยทีเดียวนะคะ
ครับ อ่า
ตอนนี้กระแสตอบรับเนี่ยคุณชายหมอดีมากๆเลย
ครับ
นะคะเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีหลายคนถามถึงเรื่องของการแสดงนะคะเจมส์ฝึกยังไง
ก็จริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับที่ที่มาติดตามชมแล้วก็รู้สึกว่า ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนแบบ Twitter หรือว่า Instagram มาผมว่า วันนี้ป่วย <laughs> คือช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยป่วยแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ต้องการหาคุณชายหมออะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณครับใช่แล้วก็
อ๋อ
ก็ต้องขอขอบคุณนะป้าแจ๋วกับพี่แหม่มครับที่เป็นคนแบบว่าทำทำเรื่องนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เคี่ยวเข็นผมตลอดเวลา
อืม
เออ
คือถ้าเห็นในในอาจจะอาจจะเป็นป้าแจ๋วที่ค่อนข้างจะเหมือนกับโอ้ผมอะไรเงี้ยชมผมจริงๆแล้วนะครับเขาเป็นคนที่ดุด่าผมตลอดเวลาคือเขาพยายามแบบสอนผมในเรื่องของการแสดงด้วยแล้วก็การแบบ
อืม
แบบว่าใช้ชีวิตด้วยครับ
เออฉากไหนที่ป้าแจ๋วเนี่ยค่อนข้างจะค่อนเอ่อเคี่ยวเข็นเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
โห ทุกฉากดีกว่าครับ
อืม
ก็เยอะครับเยอะหลายๆฉากแล้วจะมีพวกซีนอารมณ์เยอะเหมือนกันครับในในเรื่องนี้ถ้าดูตอนหลังๆเนี่ยจะแบบว่าค่อนคักครับค่อนคัก
ค่อนคลัก
คนครับคนครับ
ค่อนคักครับ
อืมเจมส์ตอนนี้อายุสิบ
เออ
อ่าสิบเก้าครับ
สิบเก้านะครับแล้วไปรับบทเป็นคุณหมอเนี่ยมันต้องปรับตัวเยอะไหมฮะมันต้องอัพอายุขึ้นมาหลายปีอยู่นะอย่างน้อยก็สี่ห้าปี
ค่ะ เออ
ใช่ครับก็ปรับเยอะเหมือนกันครับในในเรื่องของ
อืม
character ทั้งการพูดการยืนการนั่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ซนเหมือนตัวจริงอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีก็มีครับก็ปรับปรับเยอะเหมือนกัน
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังนักแสดงนิดหนึ่งนะคะพูดถึงอ้าใช่ค่ะพูดถึงเจมส์นะคะว่าได้เข้าฉากกับเจมส์แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเวลาอยู่ข้างหลังกองอาจจะคุยแซวๆเล่นๆกันนะ
มีด้วยเหรอครับ โอ้โห
อ่า
คะ
มีทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาเลยละ
ค่ะเหรอคะ
นะฮะมี
เอาไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นลิงกังอ่ะ
เออเป็นลิงมากแล้วก็จะอยู่ไม่สุขเลยชอบแกล้งเวลาเวลาเราเข้าฉากใช่ไหมเข้าฉากด้วยกันแล้วพอเขาเดินออกไปปุ๊บอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าเรายังต้องเล่นต่อไงคะแต่ว่าเขาเดินออกไปแล้วเขาก็จะมายืนอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็แบบกระโดดโลดเต้นอย่างเงี้ยกระโดดโลดเต้นอย่างเงี้ยทำให้เราหลุดอ่ะ
ชอบ ใช่ แล้วคนเนี้ยเขาดราม่าเยอะค่ะเขาอาจจะแบบกำลังจะร้องไห้อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนหนูอะกำลังแบบ
ใช่ อืม
ก็แบบแม่อยู่แม่อยู่ข้างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
โกรธอะชมเขามั่งสักนิดนะ
อ่าได้
ก็คือหนูว่าเขาเป็นคนที่เล่นละครเรื่องแรกแล้ว
ดี
แล้วดีหมายถึงว่าเราเนี่ยยังต้องคีปว่าเราเป็นน้องมาลาตียังต้องคีปว่าเป็นแบบกลองแก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบว่าเล่นเล่นเล่นเป็นลิงกังอยู่อย่างเงี้ยพอห้าสี่สามปุ๊บ
อืม อืม
น้องมาลาตี พี่ไม่ชอบแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออเก่ง
อืม เหมือน
ค่ะเออ
เออถึงกับเป็นลิงกังเลยนะเนี่ยเจมส์
ไม่น่าเชื่อว่าลิงกังเนี่ยพอรับบทเป็นคุณชายก็ดูภาพแบบว่านิ่งมากเลยแล้วคนก็อินภาพคุณชายมากเลย
อืม
ครับก็ <laughs> โอ้ยบ่นซะเยอะเลยนะครับพี่เนยกับอ่าเบลล่านะครับ
ค่ะเมียจะพูดถึงสองสาวที่เราเข้าฉากบ้างไหมคะ
อืมเขาก็ไม่ได้น้อยไปกว่าผมหรอกครับจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยลืม ครับ
ค่ะตอนนี้เจมส์นี่กำลังเรียนอยู่นะ
อืม
เรียนอยู่ครับ
ปีปีหนึ่งหรือปีสองละ
อ่าตอนนี้ปีหนึ่งครับ
ค่ะปีหนึ่ง
ครับ
คณะอะไรคะ
อ่าบริหารครับ
บริหารค่ะเห็นตอน
บริหารธุรกิจ
อืม
แรกก็บอกเจมส์เรียนคณะนิเทศศาสตร์
ใช่นิเทศศาสตร์ครับ
ค่ะอ้าวทำไมย้าย
แล้วก็ย้ายมาเรียนที่บริหารครับ
ค่ะ
อืม
เพราะ
ก็เพราะว่าผมว่าอ่าในอนาคตครับเผื่อว่าเราชอบทางทางทางด้านนี้ด้วยครับเรื่องการแบบคำนวณการบริหารด้วยก็เลยคิดว่า
ครับ อืม
น่าจะได้เอาไปใช้ในอนาคตมากมากมากกว่าครับ
อืมตอนนี้ตอนไปเข้าคลาสเรียนหนังสือนี่ปฏิกิริยาคนรอบข้างทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆนี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็มีนิดหน่อยครับ <laughs> ก็มีนิดหน่อยที่ที่เขาเข้ามาทักเข้ามาคุยบ้างครับ
อื
ค่ะ
ม
แล้วเราเขินๆไหมฮะ
ก็เขินอยู่ว่าคนเยอะเหมือนกันครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะ นอกจากละครเรื่องนี้แล้วเนี่ยยังมีละครเรื่องอะไรอีกบ้างไหมคะ
อ่าตอนนี้กำลังถ่ายทำครับเรื่องรักสุดฤทธิ์ครับผมของพี่ตู่ปิย
ค่ะ
อืม
วดีครับ
อืม
อ๋อ character เป็นไงฮะแตกต่างกันจากบทนี้ไหม
โห เรียกว่าพลิกเลยดีกว่าครับเพราะว่าจากจากคุณชายหมอนิ่งๆเนาะอันนี้ก็กลายเป็นเป็นเด็กที่แบดบอยครับเป็นเด็กที่ขี้โวยวายแต่ว่าเขามีปมอยู่ในใจครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหต้องเปลี่ยนอารมณ์กันเยอะเลยทีเดียว
อืม
เปลี่ยนเยอะเลยครับกลับกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้วก็เป็นเด็กกับขี้โวยวาย
เออค่ะ
อืมครับมีคนถาม เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าไปถึงครึ่งหรือยังฮะสำหรับคุณชายพุทธิพัฒน์นี่เกินหรือยัง
อืม ค่ะ
สามตอนแรกเนาะที่ออนไปแล้ว
ค่ะ
อ่า ถึงยังอ่ะ <laughs> ยังยังครับยัง
<laughs> ยังไม่ถึง
ยังนะ
ไม่ถึงยังไม่ถึง
ค่ะยังไม่ถึงค่ะ ตอนที่บอกว่าจะได้ชมค่ำคืนนี้เนี่ยที่บอกว่ากำลังเนื้อหาข้นคลักเนี่ยนะคะเป็นยังไงคะ
ก็กำลังจะถึง รู้เริ่มเกือบเกือบรู้ความจริงแล้วครับว่า
อืม
ว่าทำไมกองแก้วถึงยื้อแย่งแบบว่าไม่ยอมบอกคุณชายหมอสักทีต้องรอดูครับ
อืม
อืมอืม
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามเจมได้นะคะหลายๆคนค่ะจาก เอส เอ็ม เอส นะคะก็บอกว่าชอบเอ่อชายพัดมากความสามารถเยอะจริงๆนอกจากเต้นรำแล้วนะคะร้องเพลงได้แล้วเจมยังมีความสามารถอะไรอีกคะ
ครับ อืม อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวๆนี้แหละครับก็ ทำได้หมด <laughs> ไม่ใช่ก็ก็ก็ต้องแค่ก็เรียนรู้ไปครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ไปฝึกได้ก็การแสดงเนี่ยจากจากใครคะ
ตอนแรกก็จะมีก่อนที่จะเข้ามาเล่นครับก็จะมีป้าแจ๋วกับพี่แหม่มเขาได้เขาได้ส่งไปให้ทาง
พี่แหม่มทิติมาผู้จัดค่ะ
ใช่ครับพี่แหม่มพี่แหม่มที่ได้มาผู้จัดครับ เขาได้ส่งไปให้ทางครูง้อครับก่อน
อ๋อครูเงาะ
ใช่แล้วก็ไปเวิร์กช็อปกันมานิดหน่อยครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ากองมาก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นของป้าแจ๋วกับพี่ๆทีมงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
แบบว่าแบบคุณครู acting แล้วก็เป็นพี่ๆในกองที่คอยบีฟตลอดครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังจะเปิดเรียนแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังจะเปิดเรียนแล้ว
ค่ะ เราจะแบ่งเวลายังไงคะ
ก็ตอนนี้ผมมี ละครอยู่เรื่องเดียวครับก็คือรักสุดฤทธิ์แล้วก็ก็เหลืออีกประมาณสักสี่วันที่ที่ยังไม่ได้ถ่ายครับเอ้ยที่ที่ไม่ไม่มีงานแล้วก็ว่าจะแบ่งเวลาไปเรียนแล้วก็หาคิวไปเรียนเรื่อยๆครับ
อืม
อ๋อตอนนี้นี่มีเรียกว่าเจมเป็นไอดอลของ
ใช่
น้องๆเยอะเลยทีเดียวเนี่ยนะคะมีอะไรจะฝากไปถึงน้องๆที่ตอนนี้กำลังจะเปิดเทอมแล้ว
ก็สู้ๆนะครับเปิดเทอมแล้วแล้วก็ ผลแอดเพิ่งออกเมื่อวานด้วยก็อยากจะยินดีด้วยนะครับกับเด็กๆที่แบบว่าติดมหาลัยทุกคนแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนครับ
เออส่วนพี่เจมส์ก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกัน
อืม
<laughs> ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจมส์ครับประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเร็วมากนะครับสำหรับ
อืม
เจมส์ จิรายุครับ
ค่ะ
เราพักสักครู่นะครับให้โอกาสแฟนคลับได้เข้าใกล้สักนิดนึงนะฮะหลังจากพักนะครับช่วงหน้ากลับมา ก็ยังคุณชายพุทธิพัฒน์ต่อนะครับในตะลุยกองถ่ายครับเอาให้อิ่มนะครับวันนี้พร้อมกับเก็บตกนะครับช่วงหน้าครับ
ค่ะ